เรื่องด่วนๆนะคะที่จะเข้าหาคุณในวันนี้หรือจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนนะจ๊ะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะก็อาจจะมีตรงและบ่ตรงแน่นะจ๊ะเนาะเวลาทำคลิปแบบเรื่องด่วนๆเนี่ยแม่หมอก็ตื่นเต้นนำไทเจ้าอยู่เด้นะจ๊ะก็ลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าวันนี้ของคุณแต่ละท่านที่เจอคลิปของแม่หมอเนี่ยสิเจอเรื่องไหนแน่นะจ๊ะเนาะบางคนบางท่านเกิดเลยนะคะบางคนบางท่านก็ยังไม่เกิดนะคะแต่ก็อาจจะมีเรื่องราวแบบคล้ายๆอย่างนี้นะคะลองฟังมาเป็น guideline ดูเนาะนะคะสนใจเปิดพลังงานส่วนตัวได้ไพ่ยิปซี inbox เข้ามาจ้ะว้าว Ace of Cups เนี่ยนะคะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกที่ดีเกี่ยวข้องกับความตื่นเต้นนะคะวันนี้การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดนะคะมีเรื่องราวของการเงินเกิดขึ้นเห็นแต่การเงินล้วนๆนะคะสิบเหรียญนะสามเหรียญเนี่ยทั้งการเงินความสุขนะคะวันนี้จะเกิดอาการแบบว่ามีความรู้สึกตื่นเต้นนะคะว่าสิ่งที่จะได้รับนะอาจจะเป็นเงินก็ได้ที่คุณหวังไว้นะคะที่คุณลงทุนไว้ที่คุณลงแรงไว้เนี่ยนะคะรอคอยมาเนิ่นนานนะคะกับสิ่งที่อยากได้คือการเงินความสำเร็จหรือจะเป็นข่าวดีรับข่าวดีแบบจุกๆก็ได้ในวันนี้นะคะมีเรื่องราวที่คุณน่ะได้รอคอยแล้วเกิดการสมหวังวันนี้นะแม่หมอเห็นนะคะถึงสิ่งที่เราปรารถนาจะเข้ามาในวันนี้เป็นเรื่องราวที่ดีโดยเฉพาะเรื่องราวของการเงินความมั่นคงเงินหลั่งไหลมานะคะวันนี้